بسم الله الرحمن الرحيم ซับบะฮะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวัลอัรฎิวะฮุวะอัซีซุลฮะกีม ละฮูมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎิ ยุฮยีวะยุมีตุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ฮุวัล เอา วัล เอา วัล วัลอาคิร วัส ซอฮิรุวัล บาตินุ วะฮุวะบิกุลชัยอินอะลีม ฮุวัลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎอฟี ซิตตะติ อัยยามิน ตุมมัสตวายา อะลัล อัช ชิยะละมุมา ยาลิยุ ฟิลอัรฎิวะมายัค รุจุ มินฮาวะมายันซิลุ มินัสสมาอิวะมา ยะ รุยุ ฟีฮาวะฮุวะ มะอะกุม ไอนะมากุนตุม วัลลอฮุ บิมาตะมะลูนะ บะซีร ละฮูมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎิ วะอิลัลลอฮิ ตุรญะอุล อุมูร ยูลิยุลไลลาฟินนะฮาริ วะยูลิยุนนะฮา รอฟิลไลลิ วะฮุวะ อะลีมุนบิซาติสซุดูร อามินูบิลลาฮิ วะรอซูลิฮิ วะ อันฟิกูมิมมา ญะอะละกุม มุสตัค ละฟีนะ ฟีฮิ ฟัลลซีนะ อามานู มินกุม วะอันฟะกูละฮุม อัฆรุน กะบีร วะมาละกุมลาตุมินูนะ บิลลาฮิ วัรรอซูลู ยะดะอูกุม ลิตุมินูบิร็อบบิกุม วะกอด อะคซะ มีซากะกุม อินกุนตุม มุอ์มินีน ฮุวัลลซี ยุนัซซิลุ อะลา อะบดิฮิ อายาติน บัยยินาติล ลิยักุม มินัสซุลุมาติ อิลันนูริ ฟะอินนัลลอฮะ บิกุม อะระอูฟุรเราะฮีม วะมาละกุม อัลลาตุนฟิกู ฟีซะบีลิลลาฮิ วะลิลลาฮิ มีรอซุส สะมาวาติวัลอัรฎิ ลายัสตะวี มินกุมมันอันฟะกอมิน กอบลิล ฟัตฮิ วะกอตะละอูลา อิกะ อะ A'zamu darajatan minal lazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'adallahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Man zal lazi yuqridul laha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yushakum yawma jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha zalika huwal fawzul azim. Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu รอน นู รอ นูรอน ฟะซุ ฟะดูลี ริบะไบ ไบนะฮุม บิซูลิลละ ละฮูบา บาบุนบา บาตินุฮูฟีฮิรเราะห์ มะ มะตุ วะ ซอ วะซอฮิรุฮูมิง กิบาลิฮิน อาซาบ ยูนาดูนะฮุม อาลัม นะกุม มะอะกุมกอลู บะลา วะลากินนะกุม ฟะตันตุม อันฟุสกุม ฟะตะรับบัส ตุม วะ วัตตะบะตุม ฟะกอล รอด กุฮุล รอดกุมุล กุมุล อามานี นีฮัตตายา อัมลุล ลาฮิ ฟะกอลลอกุม บิลลาฮิล กอลู ฟัลเยามาลา ยุคอซุมินกุม ฟิดยะตุนวะลา มินัลละซีนะกะ กะฟะลู มะ ฟะกุมุนนาลุฮิยะเมาลากุม ฟะเบียซัลมะซีร อะลัม ยะ ยะนิ ลิลละซีนะ อามะนู อัน ตัคชะอะ กุลูบุฮุม ลิซิกริลลาฮิ วะมา นะศอระมินัล ฮักกีวะลายะกูนู กัลลิซีนะ อูตุลกิตาบะ มินกอบลุ ฟะฏอละอะลัยฮิมุล อะมะ ดุ ฟะ กอซัต กุลูบุฮุม วะกะซีรุม มินฮุม ฟาซิกูน อะละมู อันนัล ลอฮะ ยุฮยี อัล อัรฎอบะอดะเมาติฮา กอด บัยยะนา ละกุมุล อายาติ ละอัลละกุม ตะกิลูน อินนัล มุศศอดดิ กีนะวัลมุศศอดดิกอติ วะอัก รอดุลลาฮะ กอรฎอน ฮะซะนัน นันยุฎออะฟุ ละฮุม วะละฮุม อัจรุนกะรีม วัลลซีนะ อามานูบิลลาฮิ วะรุซุลิฮิ อูลาอิกะ ฮุมุสซิดดีกูนะ วัชชุฮะดาอู อินดา ร็อบบิฮิม ละฮุม อัจรุ ฮุม วะนูรุฮุม วัลลซีนะ กะฟะรู วะกัซซะบู บิอายาตินา อูลาอิกะ อัศฮาบุล ญะฮีม อะละมู อันนะมัลหะยาตุดดุนยา لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت ลิลลซีนะอามานู บิลลาฮิ วะรุซูลิฮิ ซาลิกะฟัฎลุลลอฮิ ยุตีฮิ มันยะชาอุวัลลอฮุซุล ฟัฎลิล อาซีม มา อุซอบะมิน ปะมิม มิม มุซีบะติง ฟิ อัดดีวะลาฟีอันฟุซิกุม อิลลา ฟีกิตาบิม มิ กอบลิอัน นับ ลออะฮะ อินนัสซาลิกะ อะลัลลอ ฮิ ยะซีร ลิไก ลา ตะเซาอะลา มาฟาตะกุม วะลาตัฟละฮู บิมา อาตา กุม วัลลอฮุ ลา ยุฮิบบุ กุล มุค ตาลิฟะฮู อัลลซีนะ ยับ คอลูนะ วะยะ มุลูนัน นาซาบิลบุคลี วะมัน ยะตะวัล ลา ฟะอินนัลลอฮะ ฮุวัล ฆอนียุล ฮะมีด ละกอด เอาซันนา รุสุลานาบิลบัยยินาติ วะอันซัลนา มะอะฮุมุลกิตาบะ วัลมีซานะ ลิยะกูมันนาซุ บิลกิสติ วะอันซัลนัลหะดีดะ ฟี ฮิ บะซุน ชะดีดุน วะมะนาฟิอุลินนาซิ วะลิยะ ละมัลละฮู มันยันซุรูฮู วะรุซุลู ละฮูบิลฆอยบิอินนัลลอฮะ กอวียุนอะซีม วะละกอดอัรซัลนา นูฮันวะอิบรอฮีมะ วะญะอัลนา ฟีซุรรียะติฮิมันนุบูวะตะ วัลกิตาบะ ฟะมินฮุม มุฮตะดินวะ กะซีรุมมินฮุมฟาซิกูน ซุมมะ กัฟฟัยนาอะลา อาซา ริฮิม บิรุซุลินา วะกัฟฟัยนา บิอีซะบะ บนิมัรยัมวะ อาตัยนาฮุล อินญีละ วะญะอัลนา ฟีกุลูบิลลซีนัตตะบะอูฮู Ra'fatan wa rahmatan wa rahbāniyatan ibtada'uha ma katabnāha 'alayhim illa ibtigha'a ridwānillāhi famā ra'awhā haqqa ri'āyatihā fa'ataynallazīna āmanū minhum ajrahum wa kathīrum minhum fāsiqūn. <coughs> Yā ayyuhallazīna āmanū ittaqullāha wa āminū birasūlihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nūran tamshūna bihi wa yaghfir lakum wallāhu ghafūrur rahīm. Li'allā ya'lama ahlul kitābi allā yaqdirūna 'alā shay'in min fadlillāhi wa annal fadla biyadillāhi yu'tīhi man yashā'u wallāhu zul fadlil 'azīm. Sadaqallāhul 'azīm.